โอ้ผมไม่ทันได้ทำอะไรพี่เก่งเลย พี่ได้แบบคม
เอ้ยโดนโดน
<laughs> ไม่มีการจริงพี่บอกเลยไม่มีการเลยเว้ย ผมเล่นเป็นสายแบบโทเค็นเลยถ้าเป็นสายจั่วโอ้แต่พี่ผมใส่ออเดอร์แค่สามมันขึ้นมือตลอด
อืม
ผมก็แบบพอไปใส่สายลายลายปกติจะพี่ลายลายอีกนั่นแหละลายลายซอกก้านั่นแหละไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
อะไรเนี่ยวัฏจักรนี่อะไรเนี่ย
วัฏจักร
นะครับ
ปกติ
ผมศรัทธาว่ารอบนี้พี่จะ ไม่ได้คม
ไม่ได้คม
เท่านั้นแหละผมไม่ขอเลยว่า
อ่าไม่ได้คม
อ่ะพักกันลุกก่อนครับ
อ่ะ อือ โอ้โห
คุยกันได้ คุยกันได้
ผมคุยกันได้นี่ก็ได้ยี่สิบ
เจ็ดนี่เริ่มก่อนต้องผ่านเริ่มก่อนนะพี่อ่าอ่านบัตรกันนะ
อ่าบัตรก่อนเลย
โอ้แต่ละใบเครียดเลยลูก อืมสักสามนะ กลัวลบไปเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขึ้นอีกนั่นแหละครับ
เดี๋ยวสองแล้วกัน
อ่ะผมเตรียมสาม เดี๋ยวของเล่นไม่ขึ้น
แย่แล้ว
ผมมั่นใจพี่เกซีพี่อ่ะไม่มีหรอก
เกรดสี่พี่อ่ะมันมียังไงล่ะ
เป็นจิต เฮ้ยผมไม่เชื่อมันเป็นจิตวิทยาเดี๋ยวพี่ก็ทิ้งไล่ๆอะไรเรือ
รู้ได้ไงอ่ะ <laughs> รู้ได้ไงอ่ะ
มัน
เอาเลย
อ่าลูกก่อนตัวหนึ่ง
อ่ะ
โอ้ทิ้งอะไรดีชิบหายละอืมแต่ละใบเก่งหมดลูกสักใบอ่ะกุโดซาไม่ได้เล่นหรอก คอเพนขอเลยพี่
เฮ้ยเข้าเทิร์น
เฮียแหละ
จบให้
พอไม่มีออเดอร์เดี๋ยวเครียดอีกเล่นละลายนู้น
เฮ้ยทิ้งพราม เริ่มหลังจั่ว
โอ้ยทิ้งภาพจริง ผมว่าแล้วพี่ไม่ว่ากาผมรู้โอ้ย
แปดพัน ออเดอร์
เดือน ไม่มันออกเร็วไปมันออกเร็วทำไมไม่ออกตอนเขากิดสามว่าแบบวูบแล้วแบบกอดคอเลย
ผ่านเทิร์น แล้วก็เหมือนโอเวอร์โอเวอร์พี่ไปแบบขอออกตอนพี่ไลท์เกียร์สี่แล้วตี
โคตรเหนื่อยเว้ยมือโอ้ผมก็ยังเหนื่อยอยู่ดีมือนี้อีกโอ้ชิบหายละเอาทิ้งสักใบเล่นยากมือตอนนี้
จริง
ไล่คอ อืมแห่เป่าแห่เป่า ไม่แห่เอ้ยแห่ได้
อืม
ผมแห่ไม่สนหมื่นแวน
ตกทิกนะเข้าเลย
ไม่มีหรอกฝนเถอะหน้าไปเฮ้ยออเดอร์ไปแทน โอเค
ดักเซน
ทักทายหน่อยหมื่นหนึ่ง
แย่แล้วขี้พลัง
เอ้ยผ่านอีคอไม่คอไม่ต่างกันเลย
หยุดเลยหยุดเลย
นั่นแหละครับ
ท่านจะทำอะไรหยุดเดี๋ยวนี้
ท่านองคุลิมานก็ยังไม่ได้อะไรเลยมือ
<laughs> ไอ้ดี
ข้าหยุดข้าหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุดเลย เฮ้ยพี่ตัดหัวเกาคม
จริงจริงตีข้างเนี่ย
บอยพี่ผมมีแผนนี่
เฮ้ย เอาดิ
มันแบบเป็นการแบบผมเตรียมน้อยเอาเลยครับจนหนึ่งมึง
อ่ะฮะ
คุณนุซาผมว่าไม่ได้เล่นแล้วสามใบแล้วลูกขอโทษด้วยบาสหมดตอนนี้
อืม
ไรครับเมกโน
ไม่ใช่หมดไม่มี
<laughs> นี่ผมมีแผนพี่ผมรู้ว่าพี่จะกักเดียวผม
เฮ้ย
ขอไปโซหนึ่ง
ไม่นะ
ห้าพันดีหลังได้ผมรู้ พี่เป็นคนยังไงผมรู้ทุกอย่างโซหนึ่ง
เฮ้ย
เปิดห้าคมคม
แย่แล้ว
มีคม
ไม่ดีเลย
ดอกเลยพี่เดินรักแน่นอนไร
รอบนี้ได้กดออเดนสองตัวจริงๆ
อย่างน้อยผมยืนเนมเนมศูนย์ผมชิวๆพี่อ่ะไปทักทายก่อนแล้วสิบสามเป็นครับ
ไม่ป้องกัน
สวิตดูไรเช็คเพอร์อีกแล้วเช็คฮิว พานี่พานี่
ฮิว นี่ฮิวได้แหละพลังแวน
ไม่ตีไม่เข้าเดซัมไอ้นี่อ่าตีสองหมื่นทักทายไป
เฮ้ยตีสองหมื่นทักทายด้วย
อ่าผมให้ที่ข้างนี้ไป
ไอ้ข้างนั้นมันบูท
แล้วข้างนี้ตีไปเข้า
บูทตีไปเข้าเนาะ
นั่นแหละพี่ อ่ะสิบแปดตีวืดไป
เอาเฮ้ยถามตกอีกแล้ว
อืมคิดอยู่พี่กดติกไป
กดไหมกดไหม
อ่ากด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 อ่าตีตีวืดไปอ่ะอ่ะโซจนหนึ่งผ่านเลยครับ อยากจากเติมโซหน่อยอะไรอย่างงี้
ก็เทิร์นจั่ว อ่าทิ้งอะไรดี
ใครจะไปรู้ว่าแม็กโนหัวกองวะอืมไปพี่
ทิ้งนี่แหละ เฮ้ยดักเซนอยู่หลุม ดักเซน
พี่ผมรู้พี่มีชุบ
ดักเซนสองใบ
สีเหลืองมีชุบด้วยวะ
แล้วสีเหลืองมีชุบด้วยเหรอ
นั่นแหละ เฮ้ยชุบแล้วเก่งไงพี่แบบเลซายโยแต่เลซายโยมันเล่นกับเดมไหมอะ
แต่เรายังไม่เป็นจุบไพ่ เอาละ
เลซายโยคือเองเฟเกินไหมพี่
เอาที่
แค่เป็นเวอร์ชั่นนักรบที่มีปีก
มีปลีก
เท่านั้นแหละปกติต้องเป็นนางฟ้าหรือไม่ก็เป็นตู้ตู้บินอะไรอย่างงี้
ใช่
มันก็มาไปอย่างเดียวก็ดีแล้วพี่
จบไพ่สองใบ
ผมจำได้ว่าเขามีออเดอร์แต่เขาทิ้งยังวะเขาได้ไปเขายังมีมาร์เดือขนาดนั้นเออเขามีออเดอร์อยู่
อืม
เขาเตรียมตัวเล่นเขาต้องหาเกียร์สามมาคอสักใบหนึ่ง ขอทับด้วย
นี่ไง ขอรับเลย
จัง อ๋อมันต้องแถวหลังอย่างเดียวเนาะพี่ตัว
ใช่ใช่ใช่นี่แหละ
กองกลางด้วยเนาะ
หืมใช่ตัวกลางด้วย
อ่านี่ไงพี่พี่จะเจอรายการแบบเตะกับกอง
เจ้าแหละไม่มีหลักคำว่าเตะกับกอง
ไม่มีไม่ใช่เล่นรายการด้วยซ้ำ
จั่วไพ่
อ่ะว่าฟันไกลพี่
ออเดนบวกเอ้ยออเดนนะเออออเดนบวกห้าพันไป
อ่าไปบุกไปอ่ะอ่าได้หนึ่ง
เป็นบวกได้
ชุบ เอาไว้ อืม โอ้
ยัดเลย
โหยัดอีก จะใครดีพี่
ยัดเลยจิ้มกันดิจิ้มนี่นะ
โอเคแบ่งความเสี่ยงไม่ว่าข้างนู้นจะเป็นสิบห้าแล้วก็ตามเอาผมปัดเป็นสิบห้า
ใช่เป็นความเสี่ยง โสแม่ง
โอ้โหต้นเกม
เอาเลยตอนนี้เราต้องดำดำแวนมีสามได้ละ
ซีดเลย โอ้เทิร์น เทิร์นหน้านี่ไปแน่หนุ่ม
ใช่
<laughs> ไม่ได้บ้ายอแล้วพี่อ่ะ
อ่าบูทดีไหมน่าจะบูทเลยยี่ห้ากับสิบห้า
อืม พี่พี่มั่นใจว่าลุกได้ยัง
สี่หมื่น
ปล่อย <laughs> โอเค
สามหมื่น
มันมันมันเบาสุดแล้วเว้ยแต่ก็ปล่อยดี
ทริปเปิลได้ ฟอนต์หน้าหมื่น
อืม
ฮิวอ่าฮิวฮิวแล้ว
เหนื่อย บอกเลยเหนื่อยรอบนี้ครับ
อ่า
เอาข้างไหนดีครับ
ฮิวข้างนี้แล้วกัน
พอข้างนู้นมันยังไม่รู้ว่าจะลุกอีกเปล่า
เกียร์สาม
เอ้ยมันสามได้มันได้เอ้ยแม็กโนไปอีกโอ้โห
เอ้ยได้เว้ย เอ้ย
แม็กโนไปหมดแล้ว
เอ้ย ไม่ต้องใช้แล้วบอกเลย
ไอ้เหี้ยรู้งี้ลงอีกตัวหนึ่งแล้วโอ้โหใครจะไปรู้กองวะ
ลุกหกหมื่นไว้
กาดไม่อยู่แน่นอนตอนนี้นี่นะมันคีเดียว
ใช่อ่ะตีไปห้าพัน
อะไรพี่
ก็จะเป็นสี่หมื่น
ไงผมว่าเบากว่าข้างนี้เท่าไหร่พี่
อ่ะข้างนี้คิ้วข้างนี้เบาเหรออ่า
ไม่ข้างนี้เบากว่า
ไม่ใช่ไอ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 นี่มันบวกห้าพันข้างๆเลย
ห้าพันเนี่ยทุกพี่ผมบอกไปแล้ว
อันนี้บวกแล้วเนาะก็ไอตรงนี้จะเป็นสามสิบ บวกอีกสองหมื่นห้าก็กลายเป็นห้าห้า
ฮ่าฮ่า ปล่อยหมดพี่รอแวนตัวหนึ่ง
เฮ้ยห้าหมื่นห้า
ปล่อยหมดไม่สนลูกใครโอ้ยุงไปหมดแล้ว
โอ้โห ผ่านเถอะ
ตาเติร์ จัวหนึ่ง แน่นอนฟูซาระไลโดจัวหนึ่งสกิลนี้พาวแถวหลังได้ด้วย
เจ้าที่มีบีโอเวอร์ที่เกิดแล้วคิดหรือว่าจะหยุดฉันได้
ผมมั่นใจว่าผมเป็นเพได้ถ้าโมพอ
เฮ้ย ทำโมพอ
มันมันมันก็แค่สองไดพี่พี่คาดหวังอะไรกับไดตรงนี้ <laughs> นั่นแหละครับอืม มือแต่ละใบ โอ้ผมหลากหลายพี่หมดเลย อ่ะผมเล่นสิ่งนี้ก่อนมันไม่มีโอเวอร์แล้วผมสบายใจ ไล่ผมอยากสัตว์ป่าครับบ้านหนึ่ง โม่สามใบเกตสองเกตสองเกตขี้
เกตขี้
ได้เกตขี้มีด้วย <laughs> ด้วยความว่าผมมีบาสเยอะ คุณน่าสบาย <laughs> พี่จะเห็นแชร์แบบลูกโซ่อะพี่แบบ
ไม่นะชิคาโนโกะเต็มไปหมดเลย
ก็ เอ้ยอันนี้เอ่อจากไหนวะเอ้ยไม่ใช่นี่จะลุมเกียนเกียนเกียนอ่า
อ่า
ดูมือก่อนอ่าคอนี้ไป เปลี่ยนมือโซอะไรอย่างงี้ บอกโอ้ บอกเลยพี่หนักแน่นอน
ขนาดไหนกันเชียว
อ่ะ ต้องแวนเปิดกับบอกว่าเออมันต้องแวนเปิดกับอยู่แล้วแวน ยี่สามแวน
ยี่สิบสามไม่กัน
ใช่แล้ว ทาวินเดอะไรเช็ค เช็คคิวคุยกันได้
ไม่ดีเลย
ยุงไปพาให้กุศลาหลังแล้วกันผมบอกเลยเชลูกโซ่
เดี๋ยวไปเช็ค
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
มันก็มีค่าบอกว่า
เอ้ยเอ้ย
บาทหนึ่ง ตีจากหลังได้ว่าพันไม่สนผมจะตีจะหลังตัดบอร์ดพี่เนี่ยแหละ เอาห้าพันนี้ไป
เอาเอาเอาตัวไหนก่อนล่ะ
เอาอ่าทักทายก่อนทักทาย
เอานี่ด้วยไหม อ่ะทักทายทักทาย
อ่าทักทาย
ทักทายปล่อย
อ่าตีมืดไปอยากซีเวฟเฉยๆอ่ะยัดโซจนปานนี้
เชิญจัว
อะไรเนี่ย
ไหนบาร์ที่ออนพามอ่ะไม่มีเลย
เอ้ยโอเวอร์เขาออกแล้วคิดให้ดี
เราเล่นยังไงดีอ่ะไอ้ข้างหลังก็บูทไม่ได้แล้วอ่ะงั้นก็ขึ้นไป
เอ้ยที่ไม่รีบเล่นบัตเทิลพามจริงดิ
ก็มันไม่มีอ่ะ
อะไรพี่ทิ้งแล้วไม่อ่ะ
ก็ก็ทิ้งไปแล้วแล้วมันก็ตกแทบ
โอ้
ทิ้งไปต่อไลน์เกมหนึ่งแล้วมันไม่มาเลย
คือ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 พี่ห่วงอะไรเงี้ย
ปัดพลัง
โอ้โห ชีวิตคนเรา
เอาละ ตีแค่นี้ก็ได้สองหมื่น
ไม่บุญด้วยบุญกี่บู
มันบูทไม่ได้
ไม่หมื่นไม่หมื่น
มันบูทไม่ได้อ่ะออเดอร์ไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้
เอ้ยมัน yes
หมื่นห้า
หมื่นห้าแต่มันคิ้วมันจะเหนื่อย สองหมื่นสองได้
เก็บสาม ชี้
อุ้ยผมรู้แล้วพี่มีคี
โอ้โหลงข้างนี้
โอเคเออยังไงก็ลุกได้ บอกมือนะ
เดี๋ยวนะมันได้ฮิวมานี่หว่ามันเป็นฮิวอะไรวะเนี่ย
จำไม่ได้ท่องใจพี่
เฮ้ยทิ้งออเดอร์เมื่อกี้ไปเลย
โอเค
โอเคลุกบวกหมื่น
อ่ะบอกมือปัดเอามือ
ตอนแรกมันสองหมื่นทิ้งสองหมื่นสี่หมื่น
โห มันมันได้แค่ทีเดียวกับลูกไม่ใช่พี่
ก็ใช่ไง ก็ก็ทิกหนึ่งกับลูกไง ก็ตอนแรกมันสองหมื่น ลูกบวกหมื่นหนึ่งทิกอีกหมื่นไง
ว้า ว้าว้าไปจากอ๋อ
นี่ไง
ลืมผมลืมโทษพี่โทษผมลืมมันมีน้องคนนั้นอยู่ อันนี้จะเป็น
สี่สิบ
สี่สิบเลยอ้าว
ใช่แล้วสองคลิกด้วย สามแปด
สักไปอ่ะสักไป
สี่สาม เอ้สิบห้า
กูจะรับสักเด็กจริงดิ
อาจจะรับไหมล่ะ
อืมกัดไป
โอเคผ่าน
กัดได้กัดก่อนจนหนึ่งครับเฮ้ยเกี่ยวอะไรอ่ะตัวสไลด์อีกรอบหนึ่งจนหนึ่ง
โอเวอร์พวกเราเข้าไปกันหมดแล้ว
มันไปแล้วคำใจพี่โอ้นี่ผมมีสิ่งนี้อยู่ เอ้ยแต่จะกดเทคคูโดสล่าไม่ได้ ใครสน
เฮ้ย
วันหนึ่งเอาโมสามก่อนเกียร์ศูนย์เกียร์สองเกียร์ต่อโอเคได้อยู่ตัดโกงแบบไดคมไป
ได้
เอายุงเอายุงมาปั๊มจัวใหม่ เอาน้องเกียร์สอง มาช่วยตีหน่อยไฮเดมเออได้อยู่
อืม
เออผมเล่นได้พอนี้มันจะมีน้องไฮเดมพอไฮเดมเสร็จให้กูน่าตียัดต่อยคนเรามันจะคำนวณอะไรขนาดนั้น
คำนวณ
สไลด์ไปไอ้นี่ อืมมันมีเท่านี้อ่ะใช่มีเท่านี้อ่ะแวนเปิดแล้วยี่สิบสามต่อตาไปแวนครับ
เฮ้ยไม่ป้องกัน
ทวิตไรเช็คกันหนึ่งเช็คดอเผาลักข้างหลังได้
เฮ้ยโอเวอร์ใบที่สอง
โอ้เจน
เอ้าไม่ต้องเล่นกันแล้ว
เหนื่อยผมพูดนี่อ่าสกิลไปวัดหนึ่งจิ้มหลังครับตีหลังได้ห้าพันห้าพัน
อ่ะฮะ
ผ่าน น้องคนนี้ตีแรงสุดหน้าต้องทักทายสุดอันนี้จะบวกหนึ่งหมื่นเอ้ย หนึ่งหนึ่ง คิดอยู่นะพี่เกณฑ์หนึ่งยัดเท่ากันเท่ากับตัวนี้
อืม
เอา ผมว่าเบาสุดก่อนเอายี่สิบสามครับแมนเลย
ยี่สิบสามอย่างนั้นเหรอ
เช้า
เอาหมื่นห้าไป
อันนี้ก็บวกอีกหมื่นครับเทคมีทุกๆสองใบอ่ะอันนี้ก็บวกหมื่นไป
อ่ะ
อันนี้จะเป็นตีที่สามหนึ่งไปครับแมน
เฮ้ยสามหมื่นสาม
สกิล บายมัน
ใบ
เขาชาร์จโซชาร์จคม
ตัวชัด
อืมชาร์จคม
หรือชัดคม
ผมมีเทคให้กุซล่าโยนเทคมั่วซั่วแล้วผมอ่ะให้กุล่าตีนี่มาตีปอหรือมาตีอะไร
ใช่ปฏิปฏิ
อ่ามันจะตีอยู่ที่ ยี่สิบห้าสามห้าสกิลบัสหนึ่งจิ้มให้น้องคนนี้แล้วกันโอ้สามสิบห้า
สามสิบห้า
เป็นสี่หมื่นแล้วไอ้นี่อืม
อืม สามสิบแปด
อืมที่จริงคัน
เอ้ย
คันนี้เบากว่าครับ <laughs> มันก็เจออันนี้ยี่ยี่สิบยี่ห้าไปครับ
หมื่นห้าเท่านั้น
อืมอันนี้ <laughs> สี่สิบแปดแวน
หนึ่งแดม
เข้าสู่จุดหนึ่งผ่านครับ
เอาละเชิญของฉันจั่วบาสที่พราม
อยากจะโจอีก อยากจะโจอีกคนเรา หรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ
โอ้โหพี่ทิ้งเกรดสี่แล้วไม่เล่นจริงดิ
มันมันไม่มีอ่ะ
<laughs> ซื้อมาพี่
ใครเขาไปคิดว่ามันจะตกขนาดนั้น
นั่นแหละครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับทุกคนอย่าไปทิ้งมั่วซั่วนะครับ
การลงทุนมีความเสี่ยง
อืมแต่ผมหมดเพอพี่ผมเพอตกเต็มแล้ว
จริง
ผมเล่นไททันโอ้ยมันมีโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ยี่สิบโว้ยเติ้ล
ยี่สิบการันตีฮิตอีก
เติ้ลขอหน่อย
ปล่อย บอสจะได้หมื่น
เฮ้ยยี่สิบเอง
สิบห้าครับพี่
อ่ะ สิบห้า
แต่ละคนแต่ละมือสิบห้าอันนี้จะเป็น ยี่แปดสามแปดมิด
สิบสามขี้
ยังไงพี่ก็ต้องมองบอสสักบอสโอเคพี่อยากคิดเลยขนาดนั้นคนเรา
ออนี่เลย ทิ้งลุกเลย โดน
เฮ้ยพี่อยากคิดอะไรขนาดนั้นคนเราอ่าหนึ่งที อ่าบวกสองหมื่น
อ่ะ
ไอ้หนึ่งที
มันก็จะเป็นตอนแรกยี่สิบลุกสี่หมื่น
พี่เผื่อ
สองขี้ เอาก็นี่ไง
บวกห้าพันอีกแล้ว เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวผมมาร์คไว้ก่อนไอ้นี้ลุกแล้วก็ได้หนึ่งทีเนาะยี่สิบแล้วก็บวกห้าพัน
ใช่ ใช่
อ้าวสี่สิบ
ก็จะเป็นสี่หมื่นพอดี
เออสี่สิบเป๊ะ อ
สองขี้ขีอเกณฑ์รวมสามหน่อย
ผมมีอยู่แล้วพี่แต่ให้ไปไหนเท่านั้นแหละ
เอาบาเอาบารวมไปเลย สอง
อันนี
อ่ะสามแล้ว
้ อันนี้เท่าไหร่นะ
ก็เป็นสามสาม
สามสามครับมือเดียวอ่ะ
อีกหมื่นหนึ่ง
อ่ะผมใช้คุ้ม
เออ อันนี้ตีไม่เข้าดีกว่าผ่านเลย
<laughs> ก็จะเจือเฮ้ยเจือแต่ละใบโอ้เย่เย่เอาเกสองไป เผื่อ โอ้เมงบาสก็หมดอีก ซีดเลย ไม่เคยสอนไว้ยังไม่มีนั่นด้วยซ้ำนี่อ๋อพี่น้องกัน
เฮ้ย
อ่ะผมจัดบอทแบบเฟี้ยวฟ้าว <laughs> จัดบอท
ทำไมตอนเล่นบาสไม่ขยับขึ้นมาอย่างงี้บ้างนะ
ใส่ใบเดียวพี่แต่นั่นแหละครับ คุณดูไม่ได้ใส่นะพี่แต่ผมใส่
เจ้าใส่มาทำไมเนี่ย
เอามาแบบกันเด็กที่มันยิงกับเปลี่ยนพาพี่ไปหาตัดเลียมาอะไรเงี้ย
เออ ไลท์เป็นเกรดอแล้วห้ามขยับ
มีอยากเลย เอ้ามันจะเป็นอะไรพี่ เอ่อต้องบู๊แหละเว้ยนี่ไม่ต้องตี ยี่สิบเม่งไปแล้วยืนแพนเย็นลูกเย็นยืนแพน
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่ชาย
สามเอ็ดสี่เอ็ด
ผมแบบโมกคมด้วย
เอ้ย
โอ้สองหมื่นสามหมื่นมิดแล้ว
มิดเลย
เกณฑ์หนึ่งพีจีเกณฑ์หนึ่งพีจี
ไอ้
หายเลย
โอ้ทิ้งมือทิ้งมือเพลินๆเลย
เอาได้ตีอะไรได้อันนี้นะเอาหมื่นหมื่นตีใครไม่เข้าด้วยซ้ำเนี่ย
หมื่นทีใครไม่เข้า
ทำไมไม่จัดแบบนี้วะ
เอาแล้ว
เอาแล้วขอมาทำไมตีไป
บูตี
บูทไม่ได้สักสองสิบแปด
เอาแดมก็ไม่มี
สิบแปดแพ้
สิบแปด อินเตอร์เซ็ป
เฮ้ยมันตียี่สิบสามแวน
ชิวหมื่นห้า กัน
ผ่านเนี่ยทำไมกูจัดหมดเลย้โอ้พี่เขายอมเป็นสีแดงพี่เขาไม่อยากกินในพวกอันนี้
เอ ย
บ้าบอ
จั่ว แล้วพามอยู่ไหน
แล้วเงินก็ผม แม่งโดนหนึ่งดาเมจไอ้เหี้ยแวนได้ไม่ได้อีกว้า
ยี่สิบ
ไม่กดด้วยอ่ามือ
ไม่ใช่ สิบห้า
มันสิบห้าเท่านั้น
อะไรกันนี่มันศึกอะไรกันศึกคุณหมดคอร์สเหรอ
โอ้กูจะหวงการเลยขนาดนั้นคนเรา
คนหนึ่งก็ไม่มีพามคนหนึ่งก็คอร์สหมด
ผมจะหวงการเลยขนาดนั้นวะ ปิงพีจีไม่ไง ไม่มีถือได้
เอาเล่น ชี้
ว่าแล้วมันต้องดีสักลูก
กระลงนี่เหมือนเดิม
โอ้ยยัดข้างเดียวอีก
ใช่ยัดข้างเดียวลูก
คนเรา อ่าสองงามเออแม่งสองงามเหมือนเดิม
ก็ก็จะเป็นเท่าเดิมสี่หมื่นสองคลิ พีจี เอ้ยเฮ้ยอยู่กันเว็บไอ้บ้าเอ้ย
ยืนไป ไม่มีเอ้ยไม่มีเธอได้แล้วการไปเลย
เอ้ย
เอ้ยมันตีเข้าเนี่ย อยากจะตาย
อะไรตีแม่งเลยยี่สิบดิเอ้ยมันกันด้วย
ผมการโดนพี่ได้ผมจะเอาแล้วจัวไอ้เหี้ยกดเทคไม่ได้ซ้ำ
เอ้ยเหลือกี่ใบสามใบ
หวังว่าจะไม่มีดอแล้วกันผมคิดได้ดีสมานโลกไอ้เหี้ย
ใส่ดอไปกี่ใบก็นับก่อนสิ
ผมดอสามไปโอเวอร์ไม่มีอยู่แล้วดอขยันออกมากดอดอดอเฮ้ยดอดอสีอะไรนี้ลืมไป
หมดยางหมดแล้วแหละ เฮ้ยดอสี่
เฮ้ยเด็กนี้เล่นจัวดอหนึ่งชิปหาย
อ้าว อ้าว งานนี้มีเกมเราบอกเลย
แม่งตีไม่ได้ซ้ำเนี่ยมือไม่มีแน่นอนใช่ดอมีแค่สองเอ้ยดอสามหรือว่ามีใบเดียวไอ้เหี้ย
นั่นแหละคำว่าใส่ draw trigger เยอะเกิน แล้วก็มายื้ออะไรกันอย่างเงี้ย
ไอ้ผมโม่โอ้ยผมโม่หกใบแล้ว โอ้อะไรเนี่ยโอ้อะทักทายก่อนเอาไว้ในผมตีไม่ได้แล้วสิบแปดแวน
อ่ะ สิบแปด
ใช่แล้ว โอ้ควงตกทิกอีกอืมสิบแปดเทคบวกหมื่นเปล่าวะ ไม่บวกหมื่นด้วยซ้ำเอ้ย สองสองตัวต้องตัวอื่นเปล่าวะ
มัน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 บอกเกตแวนนี่
อ๋อไม่ต้องไปอื่นอืมสองอันนี้ก็ได้
อ่า
ก็เป็นบวกหมื่นเป็นยี่สิบแปดแวน
ฮ่าฮ่าดี
แรง
กัน
เชี่ยเธอหน้ามีเหรอเดี๋ยวพี่ ไม่ใช่มัน
ผ่านเนาะ
ผ่านแบบ
เธอจัว
ลืมไปว่าพี่ตี
เรายังตีได้เว้ย
ลืมไปว่าพี่ตีมันหนึ่ง damage ผมก็ตายเปล่าวะ
อาตีไปยี่สิบ เดี๋ยวมันเสร็จ
คือผมควรตีมาตั้งแต่เธอเลย
หมื่นห้า
ไอ้เหี้ยกลายว่าอยู่ดีปล่อยแม่งเลย
ไอ้ ไอ้เรายังตีได้เว้ย คิ
อ่า
พลัง
อ่าโอ้
เฮ้อ
โอ้
โอ้
ทำไมไม่แวนตีโอ้โหว่าแล้ว เฮ้ยทำไมตีผมชนะได้นะ
ใช่
ผมว่าพี่มีพีจีเนี่ย
ก็นี่ไง
เอามีพีจีเอาผมก็แพ้ผมก็แพ้อยู่ดี
มีมี
เอาก็แพ้อยู่ดีพี่เอาพี่พีจี ไม่ยกเว้นว่าผมจะเอาแวนเปิดก่อนอ่าไอ้เหี้ยใครจะไม่รู้ว่ามันดออยู่แล้ว
ใช่
นั่นแหละครับ
อืม
โง่โง่แบบโง่มากเกินไปโอ้โหอะไรกันเรา ปิดไม่ได้ด้วยตอนแบบเพ้อเฮ้ยนั่นแหละครับอ่ะเดี๋ยว